องค์สุภัทรบพิตรสถิตมั่น เป็นมิ่งขวัญของเราชาวเทาเหลือง มุ่งมั่นจะสรรสร้างให้รุ่งเรือง
สุภารัตน์ ศศิวิมล สุพรรณษา นวลอนงค์ เตชิน กรณิกา อาริยา คุณกิจ เบญญาภา ขาดยา คุณขาดยา เวลา คุณการา สุพัฒน์ สุจารา สรุตา จอมขวัญมนัสสา สุภาวดีธนสกร ศศิโสม ยศรา ธนพัฒน์ ดามิน ทิวาพร รากิจ ธิดารัตน์ มนัสนัน บารณะ แพรวา พัทราพร พัชราพร สายบาน ลานิกา พานิกา ธีราวิทย์ สิทธิเดช จุลดา จุลดา โอเค ที่เราจะเรียนวันนี้คือเรื่อง แก๊สโอมาติกเราจบความร้อนไปครั้งที่แล้ว นี่คือเป็นแก๊ส แก๊สโอมาติเนี่ยเราจะไปลงเนื้อหาลึก ถามก่อนว่าแก๊สธรรมชาติหรือแก๊สจริงเนี่ยมีคุณสมบัติยังไง หนึ่งคืออะไร คุณสมบัติของแก๊ส
เหลืองคุณธรรมนำชีวิต มิให้ใครยามหมิ่น
แก๊สธรรมชาติมีคุณสมบัติยังไง ไม่มีในหนังสือ เป็นความรู้โดยตอนม.5 แก๊สธรรมชาติ จำได้ไหมเนี่ย คือ หนึ่งอนุภาคจะอยู่ห่างกันแบบกระจัดกระจาย สอง โมเลกุลจะมีขนาดเล็ก สามทิศทางการเคลื่อนที่มันจะไม่แน่นอน ใช่ไหม
มิรู้สิ้น สีเหลืองคุณธรรมนำชีวิต มิให้ใครยามหมิ่นสถาบัน
เดี๋ยวคุณจะให้เรา ศึกษาก่อนในหนังสือหน้าที่ 145 ถึง 146 ศึกษาแบบโครงสร้างของมันก่อน เนาะ ในส่วนตัวเราเนี่ยคิดว่าแก๊สอุดมคติเนี่ย มันคืออะไร แก๊สอุดมคติคืออะไร ให้อ่านก่อนให้อ่านหนังสือก่อน ให้เวลา10 นาที ดูหนังสือ แล้ว อ่านจบหรือยัง เดี๋ยวต่อไปให้เราทำแบบฝึกหัด2 ข้อ เป็นส่งท้ายภาพพร้อมงานเก่า
เรื่องทั่วแคว้นแดนแผ่นดิน พัชระดุจองค์ศิวะสร้าง
แก๊สอุดมคติคืออะไร แก๊สอุดมคติก็คือแก๊สที่วิทยาศาสตร์กำหนดขึ้นมาเพื่ออธิบาย สมบัติต่างๆเกี่ยวกับแก๊สทั้งหมด โดยมีพฤติกรรมเป็นไปตามทฤษฎีจลน์ของแก๊สทฤษฎีจลน์ของแก๊สจะเรียนหลังจากเราเรียนตัวกฎของอุดมคติไปแล้วเราจะเข้าใจตรงนั้น แก๊สจริงเนี่ยก็คือแก๊สที่อยู่ตามธรรมชาติ เห็นไหม นี่คือคุณสมบัติของแก๊สที่เป็นอุดมคติ คือตัวแก๊สตัวโมเลกุลของมันเนี่ย มันมีขนาดที่เล็กมากๆ แล้วก็ในการเคลื่อนที่ของมันเมื่อเกิดการชนกันระหว่างโมเลกุลของแก๊สหรือชนกับผนังที่บรรจุมัน จะไม่เกิดแรงยึดเหนี่ยว แล้วก็ไม่เสียพลังงานในการกระจายตัวของมันรอบแต่จะมีแรงกระทำระหว่าง มวล ตามกฎของโม ตั้ม แล้วก็มันมีการเคลื่อนที่แบบเหมือนเดิมคือ random motion คือการเคลื่อนที่แบบสุ่ม ไปซ้ายบ้างขวาบ้างบนบ้างล่างบ้างแล้วแต่ลงมา แล้วระหว่างควอนตัมเนี่ยการชนของแก๊สในอุดมคติเนี่ย คือชนเสร็จกระจายเลยเป็นการชนแบบยืดหยุ่น เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการชนระหว่างโมเลกุลด้วยกันเองหรือชนกับกำแพง ชนเสร็จมันจะกระจายออกเลย แต่ในทางกลับกันแก๊สจริง เมื่อมันชนเสร็จ มันจะเกิดการเกาะกัน แล้วก็จะแยกจากกันจะเกิดการสูญเสียพลังงานในการดึงตัวเองออกมา เป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น ถ้าพูดง่ายๆคือ แก๊สปกติเนี่ยการชนกันของโมเลกุลของมันคือการชนกันของลูกแก้ว ชนกระจายออกเลย ไม่มีแรงยึดเหนี่ยวไม่เสียพลังงานในการแยกตัวแต่จะมีแรงกระทำ ระหว่างกันและกันตามกฎข้อที่3ของนิวตัน ไอตัวแก๊สจริง ลักษณะจะเปรียบเหมือน การชนของดินน้ำมันสองก้อน ชนปุ๊บติดกัน เราแยกมันออกมันจะมีก้อนหนึ่งที่ต้องเสียเศษดินน้ำมันออกมา นึกภาพออกไหม ชนเสร็จเราจะดึงออกจากกันมันจะมีก้อนหนึ่งที่เสียออกมา ทำให้ก้อนหนึ่งมันเล็กก้อนหนึ่งมันใหญ่ ลักษณะนี้แหละที่มันเป็นข้อที่ต่างกันของแก๊สปกติกับแก๊สจริง โอเคไหม ตรงนี้เรียกว่าโมเลกุลแก๊ส มีแรงที่ไปไหนได้บ้าง เราไม่รู้นี่ก็ได้ออกมานี่ก็ได้ออกไปนี่ก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่มันเกิดการชนกันระหว่างโมเลกุล คือนี่ใช่ไหม นี่คือคิดจากความเร็วนะ
แห่งไหนสร้างความดีสร้าง
นี้ ถ้าเป็นอันนี้ให้เป็นแก๊สจริงก่อน แก๊สจริงชนกันปึ๊บ อันนี้คือภาพที่หนึ่ง พอภาพที่สองมาชนกัน แบบนี้มันติดกันแล้วนี่ก่อนชน พอชน ชนกัน จะเกิดภาวะนิ่งในชั่วขณะหนึ่งในการทำงานของมัน หลังจากนั้น แยกออกจากกัน อาจจะมีที่ออกนี้ก็ได้ นี่คือพีวัตถุ นี่ชนตรงนี้ นะ แต่มันมีแรงที่เหนือกัน คือมันติดกันเลย มันชน มันติดกัน ก่อนมันจะออกมันต้องดึงมันออก เนี่ยมันเสียพลังงานเกินไป ในชั่วขณะ ก็คือพูดง่ายๆคือ ถ้าเป็น real gas real gas เนี่ย พลังงาน ชน ก่อนชน จะไม่เท่ากับพลังงาน ชน หลังชน ถูกไหม มันไม่เป็นไปตามหลัก กฎการอนุรักษ์พลังงาน เห็นไหม เมื่อแก๊ส โมเลกุลชนตึ้มหลุดนิดนึง ก่อนจะจากกันมันล้างไว้นิดนึงแล้วค่อยออก ก็คือจะเกิดการ สูญเสียพลังงาน ก่อนเนี่ยจะมากกว่า หลัง มากกว่า หลัง มีอะไรสงสัยไหม ตรงนี้ และเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น ก็คือมันชนก่อนหยุดแล้วก็แยกจากกัน อาจจะชนเสร็จ มีพลังงานชนที่น้อยกว่าเจอพลังงานที่มากกว่าไอ้มากกว่าจะพาน้อยกว่าไปด้วยอะไรอย่างนี้ เนาะ ต่อมาอันนี้คือตัวแก๊สนะ อันนี้คือไอเดียแก๊ส ไอเดีย แก๊สแก๊สอนุติเนี่ย คุณสมบัติคืออะไรบ้างครับหนึ่งคือ โมเลกุลเล็กถูกไหม สองคือ ไม่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล สามคือ เป็นการเคลื่อนที่แบบสุ่ม ก็คือไม่รู้จะไปทางไหนถูกไหม ห้าล่ะ เป็นการชนแบบยืดหยุ่น แล้วมันแตกต่างกับ และแก๊สปกติกับแก๊สตามธรรมชาติหรือแก๊สจริงเนี่ยมันต่างกันตรงไหน อะไรสูญเสียพลังงาน แก๊สจริงถ้าเกิดมันชนกันของโมเลกุลหรือชนกับกำแพงมันจะสูญเสียพลังงานแต่แก๊สปกติมันจะ ไม่สูญเสีย
เรื่องทั่วแคว้นแดนแผ่นดิน ภัทราดุจองค์ศิวะสร้าง ภัทราชี้ทางสว่างสดใส ภัทราสร้างสรรค์เยาวชนไทย ภัทราศูนย์รวมใจรักผูกพัน สีเทานั้นคือชาวปัญญา ยึดมั่นศรัทธาใฝ่ศึกษาไม่รู้สิ้น สีเหลืองคุณธรร นำชีวิน มิให้ใครยามหมิ่นสถาบัน องค์สุภัทรบพิตรคอยปกป้อง คอยคุ้มครองของเราทุกแห่งหน อยู่แห่งไหนสร้างความดีสร้างค่าตน เท่าเหลืองทุกคนยึดมั่นนิรันดร สีเทานั้นคือชาวปัญญา ยึดมั่นศรัทธาใฝ่ศึกษามิรู้สิ้น สีเหลืองคุณธรรมนำชีวิน มิให้ใครยามหมิ่นสถาบัน องค์สุภัทรบพิตรคอยปกป้อง คอยคุ้มครองของเราทุกแห่งหน อยู่แห่งไหนสร้างความดีสร้าง